เสียงเครื่องยนต์เก่าดังแผ่วในค่ำคืนธรรมดาไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเงินค่าเดินทางเพียงไม่กี่ใบ จะเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่พรากอนาคตทั้งชีวิตของเด็กหนุ่มวัยเพียง 19 ปีไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับได้ คืนนั้นเขาออกจากบ้านด้วยความคิดเรียบง่าย แค่จะไปให้ถึงจุดหมายเหมือนทุกวันในกระเป๋ามีเงินไม่มากในหัวมีแต่ความกังวลเล็กๆ เรื่องค่าเดินทางที่แพงเกินกว่าที่คิดการโต้เถียงเริ่มต้นจากคำพูดไม่กี่คำ น้ำเสียงที่แข็งขึ้น และสายตาที่ไม่ยอมกันความตึงเครียดค่อยๆ ก่อตัวขึ้นในพื้นที่แคบของรถเหมือนระเบิดเวลาที่ไม่มีใครรู้ว่ากำลังนับถอยหลัง เด็กหนุ่มไม่ใช่อาชญากรไม่ใช่คนที่มีประวัติร้ายแรงเขาเป็นแค่คนธรรมดาที่กำลังเผชิญอารมณ์พลุ่งพล่านของวัยรุ่นความโกรธความอับอาย และความรู้สึกว่าตัวเองถูกกดทับทุกวินาทีที่ผ่านไปการตัดสินใจของเขาเริ่มหลุดออกจากเหตุผลทีละน้อย เพียงเสี้ยววินาทีเดียว การกระทำที่ไม่อาจแก้ไขได้ก็เกิดขึ้น หลังจากคืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปเสียงไซเรนดังแทนเสียงชีวิตปกติข่าวอาชญากรรมแพร่กระจายอย่างรวดเร็วชื่อของเขากลายเป็นหัวข้อสนทนาในสังคมจากเด็กหนุ่มธรรมดากลายเป็นจำเลยในคดีที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึง ในห้องสอบสวนเขานั่งก้มหน้ามือสั่นดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนไม่มีใครเตรียมเขามาให้รับมือกับผลลัพธ์ที่กำลังจะตามมากฎหมายไม่มองที่อายุ ไม่มองที่ความตั้งใจในใจลึกๆ มันมองแค่สิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งนั้นกำลังผลักเขาเข้าใกล้เส้นทางที่มืดที่สุดในชีวิต จากค่าเดินทางธรรมดาสู่กระบวนการยุติธรรมที่ไร้ความปราณี และนี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวนี้วันเวลาหลังการจับกุมไหลผ่านไปอย่างเชื่องช้าสำหรับเขาทุกวินาทีเหมือนถูกขังอยู่ในกรงที่มองไม่เห็นเสื้อผ้าที่เคยใส่สบายถูกแทนที่ด้วยชุดผู้ต้องหากลิ่นอิสระถูกแทนที่ด้วยกลิ่นอับของห้องขังเสียงประตูเหล็กปิดลงแต่ละครั้งเหมือนตอกย้ำว่าโลกภายนอกกำลังถอยห่างออกไปเรื่อยๆ ข่าวตามสื่อตีแผ่เรื่องราวอย่างไม่ปราณีรายละเอียดถูกขยายซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนความเป็นมนุษย์ของเขาค่อยๆเลือนหายเหลือเพียงคำว่าผู้ต้องหาในคดีร้ายแรง ผู้คนตัดสินเขาผ่านหน้าจอ โดยไม่เคยเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของเด็กอายุ 19 ปีคนหนึ่ง ในคืนแรกของการถูกควบคุมตัวเขานอนไม่หลับภาพเหตุการณ์วนกลับมาไม่หยุดเสียงคำพูดของตัวเองเสียงอีกฝ่ายเสียงหัวใจที่เต้นแรงผิดปกติทุกอย่างรวมกันเป็นฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่นเขาพยายามถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทำไมแค่เรื่องเงินเล็กน้อยถึงกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลบได้ เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการศาลความจริงก็ยิ่งหนักหน่วงพยานหลักฐานถูกนำมาเรียงต่อกันอย่างเป็นระบบทุกชิ้นเหมือนก้อนหินที่ถ่วงน้ำหนักชีวิตเขาลงเรื่อยๆทนายพยายามอธิบายถึงอายุความขาดวุฒิภาวะ และอารมณ์ชั่ววูบแต่คำเหล่านั้นดูเล็กน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ในห้องพิจารณาคดีเขายืนฟังคำให้การด้วยขาที่แทบทรุดทุกครั้งที่ชื่อของเขาถูกเรียกความรู้สึกผิด ก็กัดกินลึกลงไปอีกเขานึกถึงครอบครัวนึกถึงวันที่ยังเป็นแค่เด็กที่มีความฝันเรียบง่ายนึกถึงชีวิตที่ควรจะยาวไกลแต่กลับถูกตัดตอนอย่างโหดร้าย แม่ของเขานั่งอยู่แถวหลังสุดน้ำตาไหลเงียบๆไม่มีเสียงร้องไม่มีการโวยวายมีเพียงความเจ็บปวดที่ไม่อาจอธิบายออกมาเป็นคำพูด พ่อก้มหน้าเหมือนแบกรับความผิดทั้งหมดไว้คนเดียว ทั้งที่ไม่มีใครในครอบครัวคาดคิดว่าเรื่องจะมาถึงจุดนี้ ทุกการไต่สวนทำให้เขาเริ่มตระหนักว่าบางการตัดสินใจแม้จะกินเวลาไม่ถึงนาที แต่ผลลัพธ์กลับลากยาวไปทั้งชีวิตกฎหมายไม่รู้จักคำว่า ถ้าย้อนกลับได้ และสังคมก็ไม่รอให้เขาเติบโตพอจะเข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำ คืนแล้วคืนเล่าในเรือนจำเขาเริ่มเงียบลงความคึกคะนองของวัยรุ่นหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า และคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ว่าเด็กหนุ่มอายุ 19 ปีคนหนึ่งควรถูกลงโทษหนักหนาเพียงใดกับความผิดพลาดที่เริ่มต้นจากเงินค่าเดินทางเพียงเล็กน้อย และในขณะที่กระบวนการยุติธรรมยังคงเดินหน้าต่อไป เส้นทางชีวิตของเขาก็กำลังถูกผลักเข้าใกล้จุดที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึงมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไปพร้อมกับความหวังที่ค่อยๆจางหายเขาเริ่มเรียนรู้ตารางเวลาของเรือนจำโดยไม่ตั้งใจเสียงปลุกในตอนเช้าเสียงฝีเท้าของผู้คุมเสียงโซ่ กระทบกันเบาๆทุกอย่างกลายเป็นกิจวัตรที่บอกย้ำว่าโลกของเขาเปลี่ยนไปแล้วอย่างถาวรเด็กหนุ่มวัย 19 ปีที่เคยคิดว่าชีวิตยังมีเวลาอีกมากบัดนี้กลับต้องนับวันด้วยความไม่แน่นอน ในช่วงรอคำตัดสินเขาถูกย้ายไปขังรวมกับผู้ต้องหาคดีอื่นๆบางคนมีอายุเป็นพ่อของเขาบางคนผ่านชีวิตที่โหดร้ายมานานหลายสิบปีเรื่องเล่าภายในกำแพงสูงเหล่านี้ เต็มไปด้วยความผิดพลาดการตัดสินใจที่ช้าไปเพียงวินาทีเดียวและคำว่าถ้าวันนั้นที่ไม่มีวันย้อนกลับได้เขาฟังเงียบๆเหมือนกำลังมองภาพอนาคตของตัวเองสะท้อนอยู่ในสายตาคนเหล่านั้น จดหมายจากครอบครัวกลายเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมเขากับโลกภายนอกตัวอักษรสั้นๆเต็มไปด้วยความเป็นห่วงความรักและคำปลอบใจที่พยายามไม่ทำให้เขาสิ้นหวังแต่ทุกครั้งที่อ่านเขากลับรู้สึกหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมเพราะรู้ดีว่าความเจ็บปวดไม่ได้ตกอยู่กับเขาเพียงคนเดียว การพิจารณาคดีดำเนินไปอย่างต่อเนื่องรายละเอียดถูกขุดลึกขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุจนถึงวินาทีหลังจากนั้นทุกคำถามของอัยการเหมือนมีดที่ค่อยๆเฉือนหัวใจเขาต้องย้อนนึกถึงเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่อยากลืมมันให้หมดสิ้นผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยาถูกเรียกมาให้ความเห็นพูดถึงพัฒนาการของสมองวัยรุ่นความหุนหันพลันแล่นและการควบคุมอารมณ์ที่ยังไม่สมบูรณ์แต่คำอธิบายเหล่านั้นกลับดูไร้น้ำหนักเมื่อความสูญเสียได้เกิดขึ้นไปแล้วไม่มีทฤษฎีใดสามารถคืนชีวิตหรือย้อนเวลาให้กลับไปก่อนเกิดเหตุได้ในช่วงพักการพิจารณาเขานั่งอยู่หลังลูกกรงมองแสงแดดที่ส่องผ่านช่องเล็กๆความคิดวงเวียนถึงคำถามเดิมซ้ำๆว่าถ้าในคืนนั้นเขาเลือกเงียบเลือกเดินลงจากรถเลือกอดทนอีกนิดชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่ความจริงคือเขาไม่ได้เลือกแบบนั้น ชื่อของคดีเริ่มถูกพูดถึงในวงกว้างบางคนเห็นใจบางคนโกรธแค้นบางคนเรียกร้องโทษสูงสุดเพื่อเป็นตัวอย่างสังคมแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน โดยแทบไม่มีใครสนใจว่าเด็กหนุ่มคนนี้กำลังเผชิญอะไรอยู่ในแต่ละคืนที่ไร้เสียงหัวเราะในเรือนจำเขาเริ่มเขียนบันทึกลงบนกระดาษบางๆเขียนถึงความกลัวความสำนึกผิดและสิ่งที่อยากบอกกับตัวเองในอดีตคำเหล่านั้นไม่เคยถูกส่งออกไปไหนแต่เป็นเหมือนหลักฐานชิ้นเดียวที่ยืนยันว่าเขายังเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกไม่ใช่แค่ชื่อในเอกสารคดี ทุกก้าวของกระบวนการยุติธรรมกำลังพาเขาเข้าใกล้บทสรุปที่ไม่มีใครอยากได้ยินเส้นแบ่งระหว่างวัยรุ่นกับนักโทษประหารเริ่มเลือนรางลงเรื่อยๆและในขณะที่โลกภายนอกยังคงเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเด็กหนุ่มวัย19 ปีก็ยังคงนั่งรอคำตัดสินที่จะกำหนดชะตากรรมทั้งหมดของชีวิตเขา และเรื่องราวนี้ยังคงเดินหน้าไปในทิศทางที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้เลยเช้าวันหนึ่งชื่อของเขาถูกเรียกขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นไม่ดังแต่กลับหนักอึ้งจนขาแทบก้าวไม่ออกเขาถูกพาออกจากห้องขังผ่านทางเดินยาวที่คุ้นตาผู้คุมไม่ได้พูดอะไรมากมีเพียงสีหน้าที่บอกไปในว่าวันนี้ ไม่ใช่วันธรรมดาอีกต่อไปแสงแดดด้านนอกส่องแรงกว่าทุกวัน หรืออาจเป็นเพราะดวงตาของเขาเริ่มชินกับความมืด ในห้องพิจารณาความเงียบปกคลุมจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองเขานั่งลงอย่างเชื่องช้ามือประสานกันแน่นความคิดวิ่งวุ่นเหมือนพายุภาพในอดีตผุดขึ้นมาไม่หยุดเสียงหัวเราะของเพื่อนเสียงแม่เรียกกินข้าวเสียงชีวิตธรรมดาที่เคยมีอยู่จริง อัยการกล่าวถ้อยคำเดิมซ้ำอย่างเป็นระบบเย็นชาและแม่นยำทุกประโยคเหมือนวางก้อนหินเพิ่มลงบนอกเขาทนายฝ่ายจำเลยพยายามต่อสู้ด้วยเหตุผลสุดท้ายที่เหลืออยู่ชี้ให้เห็นอายุความไม่พร้อมทางอารมณ์ความสำนึกผิดที่ปรากฏชัดแต่ในห้องนั้นไม่มีใครแน่ใจว่าเหตุผลเหล่านี้จะมีน้ำหนักมากพอหรือไม่ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นครอบครัวอีกครั้งแม่พยายามยิ้มทั้งที่น้ำตาคลอพ่อยังคงนิ่งเงียบเหมือนเดิมความรู้สึกผิดพุ่งขึ้นจนแทบหายใจไม่ออกเขาอยากพูดอยากขอโทษอยากบอกว่าถ้าย้อนเวลาได้เขาจะยอมเดินกลับบ้านเท้าเปล่าดีกว่ามานั่งอยู่ตรงนี้แต่ทุกคำถูกกลืนหายไปกับความเงียบระหว่างรอการอ่านคำวินิจฉัยเวลาเหมือนหยุดเดินเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนกว่าครั้งไหนๆทุกวินาทีช่างยาวนานเหมือนถูกยืดออกไปอย่างโหดร้ายจนแทบลืมไปว่าชีวิตภายนอกยังคงเคลื่อนไหว คืนก่อนหน้านั้นเขานอนไม่หลับอีกครั้งนั่งมองผนังซีดๆและคิดถึงคำถามที่ไม่เคยมีคำตอบว่าความยุติธรรมควรมีหน้าตาแบบไหนสำหรับเด็กหนุ่มที่เติบโตไม่ทันความผิดพลาดของตัวเองเขาไม่ได้ขอให้ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแค่ขอให้มีใครสักคนมองเห็นความจริงทั้งหมดไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตเขา เมื่อเสียงในห้องพิจารณาเริ่มขยับทุกสายตาจับจ้องไปยังจุดเดียวเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถูกบีบให้แคบลงเหลือเพียงลมหายใจทีๆและคำไม่กี่คำที่กำลังจะหลุดออกมาในไม่ช้าจากค่าเดินทางเล็กน้อยในคืนนั้นสู่ชะตากรรมที่กำลังจะถูกตัดสินในวันนี้เส้นทางของเด็กหนุ่มวัย19ปียังคงเดินต่อไปในความไม่แน่นอน และบางทีสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ผู้พิพากษายังไม่เอื้อนเอ่ยคำใดเสียงกระดาษขยับเบาๆกลับดังชัดราวกับฟ้าผ่าเด็กหนุ่มกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากมือเย็นเฉียบเหงื่อ ซึมออกมาทั้งที่อากาศในห้องเย็นจนสั่นเขาไม่กล้ามองนาฬิกาไม่กล้ามองใครนอกจากจ้องพื้นตรงหน้าเหมือนกลัวว่าสายตาเพียงครั้งเดียวอาจทำให้ทุกอย่างพังลงทันที ความทรงจำไหลย้อนกลับมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่คืนเกิดเหตุแต่เป็นช่วงเวลาก่อนหน้านั้นวันที่เขายังมีเรื่องให้กังวลแค่เงินไม่พอใช้ความฝันเล็กๆที่ยังไม่ได้เริ่มต้นและอนาคตที่คิดว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันชีวิตในตอนนั้นดูไกลจากคำว่าเรือนจำเหลือเกินในห้องพิจารณาเสียงไอเบาๆของใครบางคนทำให้เขาสะดุ้งทุกคนรอคอยเหมือนกัน แต่ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับบางคนนี่คือคดีหนึ่งในหลายร้อยคดีแต่สำหรับเขานี่คือเส้นแบ่งระหว่างการมีชีวิตอยู่กับการถูกจดจำในฐานะตัวอย่างของความผิดพลาดผู้พิพากษามองเอกสารตรงหน้าอย่างนิ่งเฉยใบหน้าไม่แสดงอารมณ์ใดๆเด็กหนุ่มพยายามอ่านแววตานั้นแต่ไม่พบคำตอบเขาเริ่มรู้สึกว่าลมหายใจสั้นลงหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาความคิดฟุ้งซ่านว่าถ้าผลออกมาเลวร้ายครอบครัวจะอยู่ต่ออย่างไรชื่อของเขาจะถูกพูดถึงไปอีกนานแค่ไหน ในเรือนจำเพื่อนผู้ต้องหาบางคนเคยบอกเขาว่าช่วงเวลารอคำตัดสินคือช่วงที่โหดร้ายที่สุดไม่ใช่เพราะบทลงโทษแต่เพราะความหวังที่ยังไม่ตายและความกลัวที่ยังไม่ชัดเจนเขาเพิ่งเข้าใจความหมายของคำนั้นอย่างแท้จริงในวันนี้ ภาพแม่ที่นั่งอยู่ด้านหลังยังคงติดตาเขานึกถึงมือที่เคยลูบหัวเบาๆตอนเด็กนึกถึงคำเตือนเล็กๆน้อยๆที่ไม่เคยฟังอย่างจริงจังใครจะคิดว่าคำว่าใจเย็นๆที่เคยผ่านหูจะกลายเป็นสิ่งที่เขาอยากย้อนกลับไปยึดไว้มากที่สุดในชีวิต ความเงียบในห้องยังคงยืดเยื้อเหมือนตั้งใจทรมานทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเด็กหนุ่มเริ่มรับรู้ว่าตัวเองไม่ใช่แค่คนที่ทำผิดแต่เป็นบทเรียนเป็นสัญลักษณ์เป็นคำเตือนสำหรับสังคมทั้งที่เขายังไม่ทันได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยด้วยซ้ำขณะที่ผู้พิพากษาขยับตัวเล็กน้อยสายตาทุกคู่ในห้องก็จับจ้องพร้อมกันหัวใจของเด็กหนุ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้งราวกับรู้ว่าช่วงเวลานี้กำลังพาเขาเข้าใกล้จุดเปลี่ยนที่สุดของชีวิตจากการเดินทางธรรมดาในคืนหนึ่ง สู่ห้องพิจารณาที่เงียบงันในวันนี้เส้นทางของเด็กหนุ่มวัย19 ปียังไม่ถูกเขียนจนจบและทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังผลักเขาเข้าใกล้ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆผู้พิพากษายกสายตาขึ้นจากเอกสารช้าๆแต่ยังไม่พูดอะไรเสียงกระซิบกระซาบในห้องเงียบลงทันทีราวกับทุกคนกลัวแม้แต่ลมหายใจของตัวเองเด็กหนุ่มรู้สึกว่าปลายนิ้วชาจนแทบไม่รู้สึกมือที่วางบนตักสั่นเล็กน้อยเขาพยายามกำแน่นเพื่อซ่อนความกลัวแต่ยิ่งพยายามควบคุมร่างกายกลับยิ่งทรยศในหัวของเขาภาพเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆผุดขึ้นมาอย่างไร้ลำดับภาพป้ายรถริมถนนแสงไฟนีออนสะท้อนกระจกเสียงเครื่องยนต์ที่เคยเป็นเพียงฉากหลังของชีวิตธรรมดากลับกลายเป็นเสียงที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำเขานึกถึงคำพูดไม่กี่คำที่พูดออกไปโดยไม่คิดนึกถึงจังหวะที่ความโกรธชนะเหตุผลและความเงียบที่ตามมาในวินาทีถัดไป เขาเริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ได้เกิดจากความเลวร้ายเสมอไปบางครั้งมันเกิดจากความอ่อนแอจากการไม่รู้จักหยุดจากการคิดว่าตัวเองยังมีเวลาแก้ตัวแต่กฎหมายไม่ทำงานแบบนั้นเวลาไม่ทำงานแบบนั้นและชีวิตก็ไม่เปิดโอกาสให้ลองใหม่เสมอไป เสียงปากกาขีดเขียนดังขึ้นอีกครั้งผู้พิพากษาจดบันทึกบางอย่างเด็กหนุ่มเผลอเงยหน้าขึ้นมองเพียงเสี้ยววินาที สายตานั้นไม่แสดงความโกรธไม่แสดงความเห็นใจเป็นสายตาที่ว่างเปล่าและมั่นคงสายตาของคนที่ต้องตัดสินชะตากรรมผู้อื่นตามตัวอักษรของกฎหมายเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเล็กลงเรื่อยๆในห้องที่กว้างเกินไปความเป็นตัวตนค่อยๆถูกลอกออกเหลือเพียงบทบาทที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าจำเลยไม่ใช่ลูกไม่ใช่น้องไม่ใช่วัยรุ่นที่ยังสับสนแต่เป็นชื่อหนึ่งในแฟ้มคดีหนาเตอะ ด้านหลังห้องพิจารณาเต็มไปด้วยสายตาที่หลากหลายบางสายตาเต็มไปด้วยความคาดหวังบางสายตาเต็มไปด้วยความโกรธและบางสายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเด็กหนุ่มรับรู้ได้ถึงน้ำหนักของสายตาเหล่านั้นทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเขารู้ดีว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรเรื่องราวของเขาจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกเขาไม่ได้กลัวความตายเท่ากับกลัวการถูกลืมในฐานะมนุษย์กลัวว่าผู้คนจะจดจำเขาเพียงวินาทีที่เลวร้ายที่สุด โดยไม่เคยรู้จักเด็กหนุ่มที่เคยหัวเราะเคยฝันและเคยคิดว่าชีวิตยังยาวไกล ในเรือนจำผู้ต้องหาหลายคนเคยพูดว่าคำตัดสินไม่ได้เริ่มตอนอ่านคำพิพากษาแต่มันเริ่มตั้งแต่วันที่เราเลือกทางผิดตอนนั้นเขาไม่เข้าใจนักแต่วันนี้ประโยคนั้นกลับชัดเจนขึ้นอย่างเจ็บปวดผู้พิพากษาขยับแฟ้มคดีให้ตรงเสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆแต่กลับดังชัดในหูของเด็กหนุ่มเหมือนสัญญาณเตือนเขาสูดลมหายใจลึกพยายามเตรียมใจรับสิ่งที่กำลังจะตามมาแม้จะไม่รู้เลยว่ามันจะหนักหนาเพียงใดจากเงินค่าเดินทางที่ดูเล็กน้อยในคืนหนึ่ง สู่ห้องพิจารณาที่ทุกวินาทีช่างยาวนาน เรื่องราวของเด็กหนุ่มวัย19 ปี ยังคงเดินหน้าอยู่ท่ามกลางความเงียบที่บีบคั้น และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้กำลังรอเวลาเผยตัวออกมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินต่อไปอย่างไม่สนใจใครเขาเริ่มจับจังหวะได้ โดยไม่ตั้งใจทุกครั้งที่เข็มขยับความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าใกล้ขอบเหวมากขึ้นอีกก้าวหนึ่งผู้พิพากษายังคงนิ่งเงียบและหนักแน่นราวกับตั้งใจให้ความเงียบนั้นทำหน้าที่ของมันเอง เด็กหนุ่มเริ่มรู้สึกว่าหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะความคิดสับสนปะปนกันไปหมดระหว่างความกลัวความเสียใจ และความหวังเล็กจิ๋วที่ยังไม่ยอมดับเขาไม่ได้หวังปาฏิหาริย์ไม่ได้หวังให้ใครลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงแต่อยากให้มีใครสักคนมองเห็นว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากความผิดพลาดของเด็กที่ยังไม่เข้าใจโลกดีพอ เขานึกถึงคำพูดของผู้คุมคนหนึ่งในคืนก่อนหน้าชายคนนั้นไม่ได้พูดมากแค่บอกว่าบางคนแพ้ชีวิตเร็วเกินไปทั้งที่ยังไม่ทันได้เรียนรู้วิธีอยู่กับมันตอนนั้นเขาไม่รู้จะตอบอะไรวันนี้คำพูดนั้นกลับดังก้องอยู่ในหัว ในแถวผู้ชมมีคนขยับตัวเล็กน้อยเสียงเก้าอี้เสียดสีกับพื้นดังขึ้นเบาๆแต่กลับสะเทือนใจอย่างประหลาดเหมือนทุกการเคลื่อนไหวกำลังรบกวนเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความหวังกับความสิ้นหวังเด็กหนุ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ตรงกลางของเส้นนั้นพอดี เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าหากวันนั้นเขาเลือกเงียบเลือกยอมเสียศักดิ์ศรีชั่วคราวเลือกปล่อยให้อีกฝ่ายพูดฝ่ายเดียวเรื่องราวทั้งหมดจะหายไปเหมือนคืนธรรมดาคืนหนึ่งหรือไม่แต่คำถามเหล่านี้ไม่มีประโยชน์อีกแล้วมันสายเกินไปตั้งแต่วินาทีที่การกระทำได้เกิดขึ้น ความเงียบยังคงยืดเยื้ออย่างตั้งใจราวกับกำลังบังคับให้ทุกคนในห้องต้องเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเองไม่ใช่แค่จำเลยแต่รวมถึงสังคมทั้งหมดที่กำลังมองเด็กหนุ่มคนหนึ่งเป็นคำตอบง่ายๆของปัญหาที่ซับซ้อน ดวงตาของเขาเริ่มพร่าเขากระพริบตาทีๆเพื่อไม่ให้น้ำตาไหลออกมาไม่ใช่เพราะกลัวใครเห็นแต่เพราะกลัวว่าถ้าน้ำตาไหลแล้วเขาอาจควบคุมตัวเองไม่ได้อีกเขาพยายามตั้งหลักสูดลมหายใจช้าๆเหมือนที่เคยทำตอนยังเป็นเด็กในวินาทีนั้นเขาไม่รู้แล้วว่ากำลังรออะไรอยู่แน่ชัดระหว่างคำตัดสินคำอธิบาย หรือเพียงคำพูดไม่กี่คำที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลสิ่งเดียวที่เขารู้คือเมื่อเสียงแรกหลุดออกมาจากปากผู้พิพากษาเส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจากเด็กหนุ่มธรรมดาที่เคยคิดว่าความผิดพลาดแก้ไขได้สู่คนที่กำลังนั่งรอชะตากรรมภายใต้กฎหมายที่ไม่เคยอ่อนโยนเรื่องราวนี้ยังคงเดินต่อไปอย่างเชื่องช้าและความจริงที่ทุกคนกำลังรอกำลังอยู่ใกล้กว่าที่เขาเคยคิดไว้มากนักเสียงประตูบานใหญ่เปิดกว้างผู้คุมส่งสัญญาณให้เขาลุกขึ้นเด็กหนุ่มค่อยๆยืนมือสั่นและหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกทุกก้าวที่เดินผ่านทางเดินยาวรู้สึกเหมือนแต่ละก้าวถูกยืดออกไม่สิ้นสุดแสงไฟด้านบนสาดลงบนพื้นทำให้เงาของเขายืดยาวและบิดเบี้ยวราวกับเตือนว่าเส้นทางนี้ไม่ได้มีทางย้อนกลับผู้พิพากษายังนั่งนิ่งแววตาเหมือนสำรวจทุกการเคลื่อนไหวของเขาด้านหลังในห้องพิจารณาครอบครัวของเขานั่งก้มหน้าน้ำตาคลอเบาๆแต่ไม่มีเสียงสะอื้นดังออกมาพวกเขารู้ดีว่าในวินาทีนี้ทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวล้วนไม่มีประโยชน์อีกแล้วเขาพยายามหายใจช้าๆแต่ลมหายใจกลับติดขัดทุกความคิดวนกลับไปยังคืนนั้นคืนที่เงินค่าเดินทางเพียงเล็กน้อยกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิดความรู้สึกผิดผสมกับความเสียใจและความกลัวทำให้หัวใจเหมือนถูกบดขยี้ภายในอกเสียงปากกาขีดเขียนดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงในห้องพิจารณามันดังอยู่ในหัวของเขาเองเป็นเสียงเตือนว่าทุกวินาทีหลังจากนี้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะถูกจดจำไม่ใช่เพียงเพราะเหตุการณ์แต่เพราะผลลัพธ์ที่จะตามมา เด็กหนุ่มเริ่มคิดถึงชีวิตที่เคยมีเคยคิดว่าทุกอย่างเรียบง่ายแค่ไปโรงเรียนกลับบ้านทำงานเล็กๆน้อยๆเงินค่ารถไม่พอจ่ายแค่นั้นเองแต่ตอนนี้ทุกอย่างเล็กน้อยนั้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันย้อนกลับได้ สายตาของเขามองไปรอบห้องเห็นผู้คนหลายคนจับจ้องเขาบางสายตาเต็มไปด้วยความหวังบางสายตาเต็มไปด้วยความตัดสินบางสายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเด็กหนุ่มรับรู้ถึงแรงกดดันทั้งหมด และรู้ว่าตัวเองถูกลากเข้าไปอยู่ตรงกลางของมันโดยไม่มีทางหลบเขานึกถึงแม่นึกถึงพ่อและคำพูดเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาเคยให้ไว้ ระวังตัวเองนะอย่าใจร้อนคำเหล่านั้นกลับมีความหมายชัดเจนที่สุดในวินาทีนี้ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเองและความคิดที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเขาเริ่มรู้ว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจากเงินค่าเดินทาง 1,200 บาทสู่ชะตากรรมที่ไม่อาจหนีได้เด็กหนุ่มวัย19 ปียังคงเดินต่อไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้กำลังรอคอยเขาอยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆเสียงคำตัดสินดังขึ้นช้าๆเหมือนเวลาหยุดเดินเด็กหนุ่มตัวแข็งทื่อมือสั่นราวกับไม่มีแรงประคองตัวเองเสียงในหัวดังขึ้นเป็นพันเสียงนี่คือจุดจบหรือยังหรือเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุดผู้พิพากษามองตาเขาอย่างเย็นชาไม่มีรอยยิ้มไม่มีความเห็นใจไม่มีคำปลอบประโลมมีเพียงถ้อยคำที่ถูกเขียนไว้ในกฎหมายที่อ่านออกเสียงแล้วทุกคำเหมือนตอกย้ำความจริงที่เลวร้ายที่สุดเสียงนั้นก้องในหัวเด็กหนุ่มจนแทบหูอื้อคดีนี้ตัดสินโทษจำคุกสูงสุดและอยู่ระหว่างการพิจารณาโทษขั้นสูงสุดทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหมุนช้าลงใบหน้าของแม่พร่าเลือนน้ำตาไหลรินเงียบๆพ่อก้มหน้าแน่นมือขาวซีดกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือความเจ็บปวดของครอบครัวก้องสะท้อนในใจเขาเองเด็กหนุ่มตระหนักว่าความผิดพลาดเพียงวินาทีเดียวไม่เพียงพรากชีวิตของตัวเองแต่กำลังทิ้งรอยแผลลึกไว้บนทุกคนรอบตัวเขาเงยหน้าขึ้นมองผู้พิพากษาอีกครั้งสายตาของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดความเสียใจและความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นร่างกายเหมือนยืนอยู่เหนือหน้าผาความกลัวโอบรอบตัวแต่ในความกลัวนั้นก็ยังมีเสียงเล็กๆของความหวังแวบขึ้นมาว่าชีวิตยังไม่จบแต่ฉันต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างความคิดของเขากลับไปยังคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้นคืนที่เงินค่าเดินทางเพียงเล็กน้อยกลายเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตทั้งหมดรู้ตัวอีกทีเขาได้สูญเสียสิ่งที่ไม่อาจเรียกคืนได้ทั้งความไร้เดียงสาอิสรภาพและวันที่ควรจะเรียบง่ายในวัยเด็กทุกอย่างหายไปในวินาทีเดียวเมื่อเสียงคำพิพากษาจบลงเด็กหนุ่มค่อยๆยืนขึ้นลมหายใจยังทีมือเย็นเฉียบแต่เขารู้สึกว่าตัวเองตื่นเต็มตาแล้วครั้งแรกในชีวิตหลังจากเหตุการณ์เลวร้ายเขารู้สึกชัดเจนว่าต้องก้าวต่อไปแม้ว่าจะช้าแม้ว่าจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและแม้ว่าทุกสายตาจะจับจ้องเขาด้วยความตัดสินในห้องพิจารณาทุกสายตาหันมาจับจ้องเขาไม่ใช่เพราะสงสารแต่เพราะผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังกลายเป็นตัวอย่างชัดเจนเด็กหนุ่มรับรู้แรงกดดันนั้นแต่คราวนี้เขาไม่ปล่อยให้มันทำลายเขาอีกต่อไปเขาเริ่มเข้าใจว่าชีวิตหลังความผิดพลาดไม่ได้จบเพียงแค่คำตัดสินแต่เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เขามองไปรอบห้องเห็นแม่พยายามยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาพ่อยังคงก้มหน้า แต่สายตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจปนความเสียใจเด็กหนุ่มยิ้มบางๆแม้ใจจะหนักอึ้งเขารู้ว่าแม้โลกจะไม่ให้อภัยเขาในทันที แต่ความพยายามที่จะยืนหยัด และรับผิดชอบคือสิ่งเดียวที่ยังเหลือให้เขาทำขณะที่ผู้คุมพาเขากลับห้องขังเสียงฝีเท้าก้าวตามหลังเหมือนจังหวะชีวิตที่ค่อยๆเคลื่อนต่อเด็กหนุ่มเริ่มมองรอบตัวใหม่มองทุกสิ่งที่เคยละเลยมองทุกความผิดพลาดในอดีต และเรียนรู้ว่าทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อยสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้อย่างถาวร ในคืนเงียบสงัดเขานั่งบนเตียงในห้องขังฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นช้าๆเริ่มจดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นความรู้สึกผิดความสำนึกผิด และความตั้งใจที่จะเปลี่ยนชีวิตครั้งใหม่ทุกตัวอักษรที่เขียนเป็นเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างอดีตอันมืดมิดกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น เด็กหนุ่มวัย 19 ปีเริ่มเข้าใจว่าการแก้ไขไม่ได้เริ่มจากการลืม แต่เริ่มจากการเผชิญหน้ากับความจริงการยอมรับความผิดพลาด และการเรียนรู้ที่จะไม่ทำซ้ำอีกเขาอาจยังอยู่ในกำมือของกฎหมาย แต่ในหัวใจของเขากำลังเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่แม้ยากลำบากแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ในวินาทีนั้นเขารู้สึกได้ว่าชีวิตแม้จะถูกลากผ่านความเจ็บปวด และความสูญเสียสามารถเดินต่อไปได้แม้จะช้าแม้จะเจ็บปวด แต่เขายังมีลมหายใจให้เรียนรู้ยังมีเวลาให้สำนึกยังมีโอกาสให้เปลี่ยน และในความมืดของห้องขังคืนนี้เด็กหนุ่มวัย 19 ปีได้ตัดสินใจแล้ว ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวกำหนดชะตาชีวิตทั้งชีวิตของเขาอีกต่อไป แม้โลกจะไม่ยอมง่ายๆ แต่เขาจะยืนหยัดต่อไป และชีวิตจะเริ่มต้นอีกครั้ง